โอเคก็ขอสวัสดีท่านหนึ่งครั้งครับผมจ๊อบสุริกาสวัสดีครับอยู่ผมนายปริ้นอยู่เกมที่มีชื่อว่า Samkok Moe อีกหนึ่งครั้ง ครั้งนี้เหมือนเดิม ผมเตรียมเพชรมาพอสมควรสำหรับการเปิดหา เอ็ม อาร์ อีกแล้วนะผม ซึ่งครั้งที่แล้วผมบอกไปแล้วว่า ผมยังไม่ได้ตัวอื่นที่ผมอยากได้เลยนะผม ใช่ไหม มาผมจะมาตู้ขวาบ้างนี่ ตู้ฝั่งนี้นะผม ตู้นี้จะแบบใกล้นำเต้าแชกุลนะผม สุดยอด อยากได้ คืออยาก ถ้าอยากได้ก็ต้องได้ถูกปะกดดิครับ รออะไรอ่ะ ลุย เห็นมีคนถามว่าเกมนี้สายฟรีเล่นได้ไหมเล่นได้ดิ เพชรพวกนี้มาจากของฟรีทั้งนั้น เออเขาแจกหนักกระตาย กดไปรัวๆเลยครับงานนี้ผมบอกเลย กดแบบไม่เสียดายเพชรยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องให้มาใหม่ใช่ปะ เกมนี้แจกเยอะอยู่แล้วนะผมแค่ฟาร์มแป๊บๆอะบอกเลยเงินรวย แล้วก็เอาตังค์มาผสมกาชาอย่างเมามัน แต่ก็อย่าลืมแบ่งไปบางส่วนไปทำอย่างอื่นด้วยนะ แบบรีพลังงานหรือแบบไปปลดด่านแล้วริโป้อีกเหรอ ออกไวมากทุกคน ริโป้มาไวสุดๆเลยครับ ก็ดีริโป้มาไวก็ดี แต่ปัญหาคือของเรามันต้องการ เอ็ม อาร์ เราไม่ได้ต้องการ ยู อาร์ ไง เออ ป่ะผมก็ก็กดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะผมตามสไตล์ของเรา ไม่หมดไม่เลิกอ่ะริโป้อีกแล้ว เหมือนริโป้อยากมาหาเราบ่อยๆอ่ะโอ้โห โอ้โหตายแล้ว คือแบบมาบ่อยมากอะ มาบ่อยจนแบบชิน มา ริโป้อีกตัวเอ้ยกวนอูก็มาว่ะ ดวงผมว่าดวงผมเริ่มมานะผมกดแป๊บแป๊บ ยู อาร์ ออกรัวๆผมว่า เอ็ม อาร์ ต้องออกเร็วรอบเนี้ยชัวร์ ผมมั่นใจ ไอ้แล้วกว่าจะกดออกนี่คือแบบ เรียกว่าขุดทองคำที่มีในตัวออกมาหมดอะ <laughs> รอบนี้เขาไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งคงไม่ใจร้ายกับเราใช่ไหม ไหนมาลองดูครับว่าเขาจะใจร้ายแล้วเปล่า ไต้เกียว ยิงโกชิโอ้ย ยังไม่เห็นวี่แววของ เอ็ม อาร์ เลยว่ะ มันต้องมีเงาแห่งลางสังหรณ์แบบออก ยู อาร์ สามตัวติดกันอะไรเงี้ย เออโลติส ไหนดูซิ โบรก็ให้ เห็นภาพขึ้นจอดำเทผมโอ้ยเดี๋ยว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 นี่แหละทุกคนนี่แหละลางสังหรณ์ <laughs> มามาหยุดลู่สามตัวติดนี่แหละครับลางสังหรณ์แห่งแห่งมาแน่แห่งความ เอ็ม อาร์ มาแน่เอาแล้วเปล่งแสงอย่างนี้ชัวร์รอบนี้มาแล้วไอ้มาผมปิดคลิปได้แล้ว <laughs> ยังไม่มาว่ะตัวเอ้ย ก่อนจะมามันต้องมีอะไรแบบแปลกๆให้เห็นเสมอเว้ยเชื่อผมดิ แล้วพอจะมาปุ๊บนี่คือแบบกรี๊ดอะจริงกดอีผิงมาโอ้ยเศร้า อืมจกยง อะไรโอ้โหมามายุหลุยะ มายุหลุมาบ่อยมากอะมาบ่อยสุดๆเลยอะ ช็อตเมื่อกี้เจอสามตัวนี่อึ้งเลย เตียวซีโจผีว่ะ ผมชอบโจผีนะ character เขาดีไซน์ถูกใจมากเลย โอ้ยอีเกียรติตัวใหม่อะเนี่ยผมไม่เคยได้เนี่ย ใช่ไหม สร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดลด defense อัตราบล็อกอัตรารับ damage ลดลงอัตราคีอัตราจะเกาะอัตราที่โอ้โห ตัว debuff ขั้นสูงนะครับมัน buff debuff ทุกอย่างเลยอะเอ้ยซูมาอี้ว่ะ ดีเหมือนกัน ยู อาร์ สองตัวทุกคนในรอบเดียวผมว่ามันต้องมาแล้ว เอ็ม อาร์ ยัง ยังอีกโอ้โหโซเอี่ยม ถ้าโซเอี่ยมอีกตัวนี่คือแบบลางมาแน่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่หลุยอะ หมอก็ได้โอ้โหตานี้ซ้ำซ้ำเยอะมาก ซ้ำเยอะสุดๆเลย เอ็ม อาร์ อยู่ไหนจ้าขอ เอ็ม อาร์ หน่อยครับ เอ็ม อาร์ อยู่ไหนออกมาเร็ว มอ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 ทางบ้านได้อภัยแล้ว เอ็ม อาร์ โอ้ย จะได้อะไรไหมนะ เฮ้ยผมว่ามันเริ่มเกินไปแล้วนะเนี่ยเริ่มเริ่มจะเสียเยอะแล้วนะ เริ่มเจ็บตัวแล้วโอ้ยเฮียไม่มี ยู อาร์ เลยว่ะ มันยังไม่ได้ เอ็ม อาร์ จริงเหรอวะแต่ว่าที่ถ้าเกิด เอ็ม อาร์ ไม่ออกขอ ยู อาร์ เลยนะขอเยอะๆหน่อยอะจะได้ปลดล็อกดาวหลายตัวที อี เออเฮ้ยกวนอูต้องงี้สิวะ เออเอ้ยลิโป้กวนอูลิโป้อยู่รอบเดียวกันเอาแล้ว กวนอูลิโป้อย่างนี้มาผมบอกเลยเป็นลางเป็นลางมันมาเป็นลางแล้วเอ้ยให้ยังโรติสอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่ผี แย่แล้ว จังหวะเมื่อกี้มันเป็นลางสังหรณ์แล้วว่าต้องมาดิ ยังไม่มาอีกเหรอ ถ้าตามทฤษฎีนะเว้ยผมบอกเลยการคำนวณของผมนะไม่ผิดพลาด สมมติว่า เอ็ม อาร์ บอกว่า rate สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สามเปอร์เซ็นต์ ของร้อยคือเท่าไหร่ นะ สามเปอร์เซ็นต์ ของร้อยคือสามไงแปลว่าเราเปิดร้อยครั้งมันต้องมีสามครั้งที่ออกถูกไหมโอ้โหไงการคำนวณผมสุดยอดเลย หรือว่า <laughs> กดอูหรือว่าจริงๆแล้วจะเป็นสามในสามหมื่นวะอืมกดหมื่นครั้งออกทีหนึ่งหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่อยู่ที่ดวงดวงดีมันต้องมีมาถ้าดวงไม่มาแปลว่าดวงไม่มี มา มาสักทีเถอะไอมาได้โปรดเถอะ เสี่ยวเกี้ยวว่ะชอบ ตัวชอบตัวลูกรักผมตัวนี้ มายัง ซุนผู้หญิงนี่ดีนะครับใครที่ไม่เคยใช้ลองเอานางไปใช้ได้นะเป็น เอส อาร์ ที่ความแรงพอๆ เอส อาร์ เลย โอ้ยพระเจ้าช่วยกดอูอีกแล้วโอ้โหกดอูผมจะดาวเต็มแล้วนะตอนนี้ ทีหน้าเต็มแล้วแหละ ผมยังไม่ได้ปลดเพิ่มไง คุณซือ อุยุยโอ้ไม่ออกไม่มีแววจะออกจริงนะแทบจะกดเล่นแล้วเนี่ยแววในการออกหาไม่เจอ แววออกหามีแววไม่ หรือว่าต้องมีการต้องมีการแบบไอ้นี่ปะวะ เล่นเรื่องคูณใส ต้องมีไหม โอเคไหนลองเลย อ่ะขั้นแรก การฟาดหนึ่งครั้งเราต้องรอฟาดครบสามสิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไป แล้วมาแน่นอนสามสิบครั้ง โบบะ โบบะอือหือหนักกว่าเดิมอีกงั้นเอาใหม่เราจะรอกดตอนหัวใจขึ้น หัวใจขึ้นตรงนี้ปุ๊บกดเลย คือปุ๊บกดแล้วจะ นี่แหละแน่นอนชัวร์ ทฤษฎีนี้ได้ผลไหม ได้ผลไหมกวนอูว่ะได้ผลนะเฮ้ยกวนอูลิโป้ว่ะ โอ้ยได้ผลว่ะขอใจรอบหนึ่ง ตึงตึงตึง หัวใจมาหัวใจมา ไปทีนึง หัวใจไม่ชัดว่ะ ยังมาไม่ได้แปลว่ายังแปลว่ายัง ไม่ชัดไม่ชัด อือ จังหวะนี้แหละ ไปไปเลยลุย โอ้โห โอ้โหไม่ใช่แล้วทฤษฎีนี้ไม่ได้ผล รอรอตรงนี้ตรงกลางแล้วกัน กดนี่ไงหมุน ลองดูทฤษฎีแล้วเนี่ยอีเกียจว่ะ หรือจะเอาเป็นตอนที่จังหวะที่กดลงมาดึบตึงสองสามสี่ห้าฮึบ ทฤษฎีไหนวะเนี่ย โอ้โอ้โหโอ้โหงอไกลๆ ไม่ผมว่าแม่งทฤษฎีไม่มีแล้วดวงล้วนๆเลยงานเนี้ยกดกดไปถ้างั้น เฮ้ยไม่ออกจริงเหรอเนี่ยโอ้โหซ้ำสามตัว ซ้ำสามเศษเลยงานนี้ มาเถอะครับ เอ็ม อาร์ ที่ผมตามหาใฝ่ฝันและอยากได้ ขอเหอะ อย่าใจร้ายกันเลย จะออกให้ดีๆไหมนะ ไม่มีแสงให้แปลกใจเลยมีแต่แบบแสงธรรมดารู้เลยว่ามันไม่ใช่อ่ะ ฉันว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าเอ้า เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เอ็ม อาร์ ออกน้ำเต้าแชกุลเอ้า ออกเฉย เฮ้ย พื้นขึ้นชีพติดมึนหมูนะผมสร้าง damage แก่ศัตรูและเพิ่มอัตรา cri สุดยอดป่ะ น้ำเต้าแชกุลออกป่ะ โอ้ยจนได้ทุกคนในที่สุดเราก็ออกมาแล้วกับน้ำเต้าแชกุล อ้าวหายไปไหนวะ ไม่ไม่ สุด สุดท้ายก็ออกกันหนำเต้าแชร์กุลไว้ทุกคนฟื้นคืนชีพติดมือหมู่ไหนดู skill เขาหน่อยสิ skill คลั่งไม่สิ้น จะทำการเรียกเรือรบมาพุ่งโจมตีเพิ่มอัตราคีร้อยเปอร์เซ็นต์คือติดคีร้อยเปอร์ว่ะ แล้วถ้าเกิดปลุกพลังสำเร็จเอฟเฟกต์ติดมึนด้วยติดคีด้วยติดมึนด้วยโคตรขี้โกงเลย ก้มเรื่องความกลัวนะผม มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้แข่งเป้าหมายเป็น debuff ว่ะอันนี้ อันนี้เพิ่มเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์อันนี้ passive พลังอมตะ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าน้ำเต้าแชกุลนั้นเป็นผู้ที่มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ทุกการต่อสู้จะสามารถคืนชีพได้หนึ่งครั้งสร้างโล่คุ้มกัน debuff ยี่สิบ วิและทุกห้าวิจะเพิ่มโกรธตัวเองห้าสิบแต้ม ก็คือ buff เกรดตัวเองได้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดตายจะคืนชีพตัวเองกลับมากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดก็คือตายได้หนึ่งรอบนะผมอันนี้เพิ่ม damage อันนี้เพิ่มอัตรากาต้า damage นะผม แล้วก็อันนี้ passive เป็นคือระหว่างรบจะเพิ่มอัตราเพิ่ม damage ให้กับขุนพลทุกตัวเพื่อสร้าง damage แก่ศัตรูมากขึ้น โคตรเจ๋งเลย คู่สาบานจะเป็นน้ำเต้าชายกุลกับชุนเทียนอืมไม่มี อืม หรือไม่ก็ไปให้ปู่หลินซือได้ เอช พี เพิ่ม เจ๋งชิป โคตรโกงเลยทุกคนน้ำเต้าชายกุลโกงมาก โอเคผมได้ของผมต้องการแล้วงั้นผมปิดคลิปแล้วกันก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามใน part หน้าสำหรับผมนายปริศเจที่ชื่อว่า Samkok Moe ผมใครที่อยากจะได้ เอ็ม อาร์ อย่างนี้ตัวละครเทพๆอย่างนี้อย่าลืมไปเปิดกาชากันในเกมนะผมแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าบ๊ายบายครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อให้ผมด้วยนะผมแล้วก็ฝากเข้ามาที่ชมงานเพื่อพัฒนาไปข้างหน้าผมแล้วเจอกันข้างหน้าบ๊ายบายครับ